เริ่มสัมผัสตัวหนังตะลุงกลางเลยก็คือโรงเรียนอนุบาลครูเอามายืนให้ว่าให้เล่นกันผมเองก็ไม่รู้อะไรแต่มันสวย แต่ก่อนหน้านั้นก็เอ็ดเลยเลยกับที่บ้านนั้น พอนั้นรับนั่งรุงกว่าเจ้าผุนบ้านมาเล่นที่บ้าน ครับผมว่าเล่ตักที่ที่นั่งเองคืออะไร ก็เราเล่นกี้ยิกกันบ้างเล่นกี้เจ็ดหนังกันบ้าง ก็รุ่นรถรุ่นแบบเนี้ยรุ่นไปรุ่นมาครับผมรับอยู่ในรถรุ่นนั้นจนว่าไม่ได้เล่ก็เสียใจจนมาว่าลงทุนในชวนไปเล่นั่งเองมาเล่นลาวในวัดทองยาว อ่าถ้าดีไม่ดีมารยาทก้องแกนี่ถ้าเคยขึ้นไปหนังบนโรงก้องนั่งลีนะเคยขึ้นไปหนังบนหลังเล็กก้องแกนี่เก็บสัตว์กับขวดลิโป้ ผมได้ยินมาเป็นประจำก็ว่านายนั่งคนไหนที่ตัดรูปเล่นเองกันไม่ดัง อันนี้ผมก็ค้านเลยครับ ไม่จริงครับ